สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี รวมทั้งพี่น้องทางเหนือด้วยนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาในถึงระยะที่ลำไยเรามาถึงระยะนี้แล้วนะครับ ระยะมะเขือพวงนะครับ ลำไยมะเขือพวง คือเราเรียกกันเทียบเป็นไซส์นะครับก็เราชาวจันทบุรีจะเรียกว่าไซส์มะเขือพวง ก็เป็นการอุปมาอุปไมยว่ามันขนาดเท่ากับมะเขือพวงนะครับ ระยะนี้การดูแลจะเป็นอย่างไร และต้องทำอะไรบ้าง ระยะนี้เป็นระยะสุดท้ายที่ช่อลำไยจะตั้งขึ้นนะครับ เกิดจากระยะนี้ไปเขาจะเริ่มโน้ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องจะต้องรีบทำก็คือการแต่งช่อลำไยนะครับ การแต่งช่อลำไยสำคัญยังไง สำหรับผมแล้วการแต่งช่อลำไยมันสำคัญที่สุด เกี่ยวกับการทำขนาดทำไซส์นะครับ เพราะว่าถ้าลำไยแบกลูกเยอะจนเกินไป มันจะส่งผลให้ลำไยเลี้ยงลูกไม่ไหว และก็จะทำให้ลำไยหนึ่ง สลัด สอง ถ้าไม่สลัดลูกลำไยก็จะมีขนาดเล็กนะครับทำให้เข้าตะกร้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น อย่าเสียยากเสียมากเสียง่ายเลยครับ แต่งลำไยกันเถอะครับ เพราะว่า ลำไยที่เราออกมาจะเป็นลำไยที่คุณภาพ และที่สำคัญการแต่งลำไยแล้วมันจะเว้น ช่องไฟไว้ครับ อย่างน้อยแต่ละช่อแต่ละช่อก็จะห่างกันหนึ่งศอก พอห่างกันหนึ่งศอก เวลาเขาสุกโน้มลงมา เขาก็จะมี ช่องในการ อยู่ของเขา เขาจะไม่ไปทับกันทำให้ไม่เป็นที่อยู่ของ แมลง เชื้อราไม่อึบไม่อับนะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องแต่งลำไย นอกจากไซส์แล้วก็จะเป็นเรื่องของเชื้อรา แมลงเพลี้ย เพราะว่าถ้าลำไยทับกันเมื่อไหร่ ไฟทอปธอราเข้าแน่นอนครับ แล้วที่สำคัญ ต่อให้เราไม่แต่งลำไยได้เยอะจริง แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นลำไยร่วงหมดแหละครับ เพราะฉะนั้นแต่งลำไยกันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเหมาะสมกับกำลังใบที่เขาสามารถเลี้ยงลูกได้ วิธีการตัดแต่งช่อลำไย ให้ตัดแต่งคัดช่อโดยการเลือกช่อประธานไว้เพียงหนึ่งช่อ ระยะห่างระหว่างช่อประมาณ 1 ศอก นอกนั้นส่วนที่เป็นหูช้างหรือช่อย่อยแขนง ให้ตัดแต่งออก แต่ทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรยังต้องคำนึงถึงผลที่ติดอยู่ในช่อลำไยว่าติดมากน้อยเพียงใด ถ้าผลติดมากเกิน 40-50 ลูกต่อช่อ ให้ทำการขลิบปลายช่อออก ผลลำไยควรมีอยู่ที่ช่อหลังจากการแต่งแล้ว 40-50 ผลต่อช่อ จะส่งผลให้ลำไยมีขนาดใหญ่ โตไว และขึ้นเบอร์เสมอกัน สำหรับวันนี้ พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมวิดีโอของช่องเราก็ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ก็จะมีสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอยู่เรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้สำหรับลำไยก้าวไกล ทำลำไยไปด้วยกันก้าวไปให้ไกลก้าวไปด้วยกันก้าวไปกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ